สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมนะฮะนิวนนท์เมธนะครับผมในรายการ Does it really work นะครับผมรายการทดลองเชิงสร้างสรรค์สนุกสนุกนะครับที่จะพาคุณผู้ชมทุกคนนะฮะมาร่วมกันนะครับผมไขข้อสงสัยในหัวใจของคุณผู้ชมนะครับและร่วมกันนะครับสัมผัสถึงประสบการณ์ใหม่ๆ บนโลกใบนี้เลยนะครับผมให้ได้รู้กันเลยนะครับว่าสิ่งที่ไหนที่มันดีๆ เด็ดๆโดนๆเนี่ยนะฮะนิวคนนี้เองนะครับผมจะจับมานะครับผมทำการทดลองให้เห็นกันไปเลยต่อตานะครับว่าออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับอ่านะครับวันนี้นะฮะไม่เสียเวลาเลยดีกว่านะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้นิวมีอะไรเตรียมให้คุณผู้ชมบ้างนะครับคุณผู้ชมเคยไหมฮะเวลาที่เราเนี่ยนะครับผมก็พูดคุยกับเพื่อนเราปกติเนี่ยนะครับคุยไปคุยมาปรากฏนะฮะว่าเพื่อนเรานะครับอยู่ๆก็ทำท่าประหลาดๆครับอยู่ๆก็หันหน้าหนีครับเบือนหน้าไม่ยอมสบตาไม่ยอมคุยกับเรานะฮะแล้วก็สงสัยดีครับว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร โกรธเราหรือเปล่าไม่พอใจอะไรไหมหรือว่าจะรีบไปไหนนะครับแต่อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้เนี่ยนะฮะนั่นก็เพราะว่าเรามีกลิ่นปากนั่นเองคุณผู้ชม เออกลิ่นปากเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครนะครับอยากโดนตราหน้านะครับอยากโดนคนนินทาคนว่าร้ายนะครับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีกลิ่นปากเป็นคนที่ปากเหม็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ก็อย่างว่านะครับกลิ่นปากเนี่ยนะฮะพอมันมีแล้วนะครับมันก็ยากยิ่งกว่านะครับที่จะเก็บกลิ่นปากเอาไว้อยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าไอ้ครั้นนะฮะที่จะไม่พูดกับใครเลยทั้งวันเนี่ยนั่งเงียบๆเก็บตัวอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับน้ำลายแล้วก็จะบูดเร็วขึ้นครับพอน้ำลายบูดเร็วขึ้นแล้วเนี่ยนะครับกลิ่นปากของเรามันก็จะยิ่งแรงขึ้นอีกคุณผู้ชมครับแหมหรือจะไอ้ครั้นไปซื้อน้ำยาบ้วนปากนะครับมาบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งทั้งวันทั้งวันเนี่ยนะครับหนึ่งมันเปลืองตังค์คุณผู้ชมมันแพงครับอย่างที่สองนะครับน้ำยาบ้วนปากนะครับบางชนิดเนี่ยนะฮะมีแอลกอฮอล์ที่สูงกว่ามาตรฐานครับซึ่งส่งผลร้ายต่อร่างกายของเรานะครับอาจก่อให้เกิดมะเร็งในศีรษะหรือมะเร็งในลำคอในระยะยาวด้วยนะครับฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะฮะแต่วันนี้ครับนี่มีวิธีวิธีหนึ่งนะครับผมเป็นวิธีธรรมชาติมากๆเลยนะครับในการลดอาการกลิ่นปากของเราลงนะฮะจะเป็นวิธีไหนนั้นนะครับผมนิวว่าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับแล้ววิธีดีๆนะครับที่ผมบอกว่าเป็นวิธีทางธรรมชาติเลยนะครับที่สามารถช่วยลดอาการกลิ่นปากของเราได้นะครับนั่นก็คือสิ่งนี้ครับ นี่ ที่เห็นอยู่นี่นะครับผมไม่ใช่ใบยอดชาเขียวแต่อย่างใดนะครับแต่ว่ามันคือใบฝรั่งนั่นเองคุณผู้ชมครับใบฝรั่งเนี่ยนะครับสามารถหาได้ไม่ยากเลยนะครับถ้าสมมุติว่าบ้านใครเนี่ยนะครับโชคดีปลูกอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถเด็ดมาใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าบ้านใครไม่มีนะครับแนะนำให้ไปขอจากบ้านข้างๆเอาก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะว่าการเคี้ยวเจ้าใบฝรั่งเนี่ยนะครับจะสามารถช่วยลดอาการกลิ่นปากของเราได้จริงๆคุณผู้ชม อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับตอนต้นรายการนะครับว่าเราทุกคนนะครับจะมาร่วมกันครับสัมผัสถึงประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกันนะครับและวันนี้นั่นเองนะครับผมผมจะขอพลีกายนะครับเป็นหนึ่งทดลองคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าการเคี้ยวใบฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเกิดมายอมรับแล้วฮะไม่เคยเคี้ยวมาก่อนเหมือนกันนะครับอ่ะมาลองดูเลยดีกว่านะครับอุปกรณ์เราวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับก็มีเพียงแค่นี้ครับ ใบฝรั่งนะครับอย่างที่บอกนะครับและก็น้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้วนั่นเองนะครับเพื่อเอาไว้ช่วยในการกลืนได้ง่ายมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นนะครับใบฝรั่งเนี่ยนะครับก็เอามาแล้วเนี่ยนะครับนำไปล้างน้ำนะครับให้สะอาดก่อนนะครับเพื่อพร้อมในการเคี้ยวของเรานั่นเองนะครับจากนั้นครับเราก็เลือกใบนะครับที่ดูน่ารับประทานมาสักใบหนึ่งละกันนะครับเป็นยอดอ่อนๆอย่างนี้ก็ได้ก็ดีเหมือนกันนะครับอ่ะเสร็จแล้วเด็ดมาสักใบหนึ่งก็พอครับ จากนั้นนี่นะครับผมก็เอาเข้าปากนะครับแล้วก็เคี้ยวไปนะครับ ดูกันดีกว่าว่าจะรสชาติดีหรือไม่ดีจะเป็นยังไงนะครับลองดูเลยแล้วกันนะครับ อืมอื้อหือรสชาติแรกนะครับเป็นรสชาติของเหมือนผลฝรั่งนะครับกลิ่นคล้ายๆกัน อือหือหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตามมาด้วยรสขมๆนะคุณผู้ชมแล้วก็รสชาติที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝาดมาก ต้องขอกินน้ำแล้วฮะ คุณผู้ชมครับ ใครลองที่บ้านนะครับผมต้องใจถึงพอสมควรนะครับกับใบฝรั่ง อ่ะเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการเคี้ยวเพียงเล็กน้อยนะครับ รสชาติอย่างที่บอกนะครับเริ่มต้นมานะฮะเป็นรสของลูกฝรั่งเลยนะครับเป็นผลฝรั่งเลยนะครับจากนั้นตามมาด้วยรสขมๆหน่อยนะครับและรสฝาดอย่างรุนแรงที่ตามมานั่นเองนะครับผลเป็นยังไงบ้างลองกันดูนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ กลิ่นไส้กรอกที่ผมทานมานะครับถูกแทนที่ด้วยกลิ่นใบไม้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือใบฝรั่งนั่นเองนะครับ กลิ่นใบฝรั่งจะรุนแรงมากนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ธรรมชาติดีนะครับมันหอมแบบธรรมชาติเขียวๆหน่อยหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับออกมาแล้วสรุปว่าการกินใบฝรั่งเนี่ยนะครับ ช่วยลดอาการมีกลิ่นปากได้จริงๆด้วยคุณผู้ชมครับ ลองดูแล้วกันนะครับถ้าที่บ้านลองไปเด็ดมาทานกันดูนะครับลดได้จริงครับคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมเพียงแค่การเคี้ยวใบฝรั่งเนี่ยนะครับผมถึงสามารถรักษาอาการมีกลิ่นปากของเราได้นะครับนั่นก็เพราะว่านะครับในใบฝรั่งใบนี้เนี่ยนะครับผมประกอบไปด้วยสารชนิดหนึ่งครับที่ชื่อว่าแทนนินนั่นเองนะครับในใบฝรั่งนะฮะจะมีสารแทนนินเนี่ยอยู่ประมาณสัก แปดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นสารที่มีรสชาติฝาดนั่นเองนะครับและในใบฝรั่งนะครับยังมีน้ำมันหอมระเหยนะครับที่สองอย่างนี้นะครับสามารถช่วยนะฮะในการลดอาการมีกลิ่นปากของเราได้ดีนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนะครับใบฝรั่งเนี่ยนะครับผมยังสามารถเคี้ยวๆไปนะฮะช่วยนะครับผมในการขับลมครับออกจากกระเพาะอาหารนะครับและลำไส้ของเราได้อีกด้วยนั่นเองนะครับช่วยป้องกันนะครับอาการจุกเสียดแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อได้เป็นอย่างดีเลยนะครับยังไม่พอคุณผู้ชมครับใบฝรั่งใบนี้นี่นะฮะยังมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่ามันเนี่ยนะครับผมถูกใช้นำไปทำเป็นยาหลายชนิดด้วยกันนะครับเช่น หนึ่ง ยาแก้ท้องร่วงนะครับผม สอง เอาไปล้างแผลสดก็ยังได้คุณผู้ชมครับ สาม นะครับแก้โรคเหงือกบวมนะครับหรือเอาไปทำเป็นยารักษาโรคผิวหนังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าใบฝรั่งใบนี้เนี่ยฮะประโยชน์เหลือล้นเลยนะครับมากมายหลายอย่างจริงๆครับแล้ววันนี้ครับมีเคล็ดลับง่ายๆนะครับห้าข้อด้วยกันนะครับในการทำให้กลิ่นปากของคุณเนี่ยลดลงนะครับข้อแรกเลยละกันนะครับผมหมั่นดื่มน้ำมากๆนะครับอย่างน้อยเนี่ยให้ถึงวันละแปดแก้วก็จะดีมากเลยนะครับเพราะว่านอกจากร่างกายของเรานะครับต้องการน้ำอยู่แล้วนี่นะครับการดื่มน้ำมากๆนะครับจะช่วยชะล้างนะครับแบคทีเรียออกจากน้ำลายของเราไปได้นั่นเองนะครับอย่างที่สองนะครับอย่าปล่อยให้ปากของคุณเนี่ยนะครับแห้งผากตลอดวันนะฮะเพราะว่าปากที่แห้งนี่นะครับจะเป็นตัวการนะครับทำให้ความเข้มข้นของแบคทีเรียในช่องปากของคุณเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่สามนะครับหลังทานอาหารทุกมื้อเนี่ยนะครับในแต่ละวันนะครับต้องแบบว่ามีการแปรงฟันหลังมื้ออาหารด้วยนะครับถ้าทำได้นะครับอ่ะและอย่าลืมนะครับเราต้องแปรงด้านบนของลิ้นด้วยนะครับอย่างที่สี่นะครับผมบุหรี่นะครับเป็นสาเหตุหลักๆเลยของการเกิดกลิ่นปากนะครับเพราะฉะนั้นลดการสูบลงนะครับหรือจะให้ดีนะครับเลิกบุหรี่ไปได้เลยจะดีที่สุดนะครับอย่างที่ห้านะครับหมั่นพบทันตแพทย์ใกล้ๆบ้านคุณนะครับเป็นประจำนะครับปีละหนึ่งถึงสองครั้งก็จะดีมากเลยนะครับอ่าคุณผู้ชมครับและนี่นะฮะก็คือห้าข้อง่ายๆนะครับที่ทำได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ไม่ได้เปลืองเงินแต่อย่างใดเท่าไหร่นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับสุขภาพช่องปากนะครับก็คือบุคลิกของคุณนั่นเองนะครับหมั่นดูแลดีๆนะครับผมเพื่อคนที่คุณรักเพื่อคนรอบๆข้างของคุณนะครับและเพื่อตัวคุณเองด้วยนะครับและนี่นะฮะก็คือเคล็ดลับดีๆที่มาฝากกันในวันนี้นะครับผมเจอกันใหม่ได้นะครับกับผมนิวนนท์เมฆครับในรายการ Does It Really Work นะครับผมส่วนครั้งต่อไปนั้นนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับต้องรอติดตามชมกันดูนะครับแต่ครั้งนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ